อิติปิโสภะคะวา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ว่าขึ้นนะโมใส่มโนนอบน้อม พร้อมธรรมกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทรอีสานที่วิมานจาตุมหาราชิกายมราชาโน ดอกไม้หอมเกศไทยทองคำ สักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอดด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณ กุมภัณฑ์ตนกาแก่น ขอยอดธรรมส่องแจ้ง แห่งบุญดอกน้ำทาน ขอยอดธรรมส่องแจ้ง แห่งบุญดอกน้ำทาน เป็นบุญพลาเดาดาตกแต่ง แปลงเกสีบารมีคุ้มภัย ขอให้ยังกำน้อมบูชา ตามข้าสมาพร้อมมาลาธูปเทียน เวียนบวงสรวงครบ ถือฤทธานุ เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธาโย ขอสรรพสิ่งข้าดีล้วนว่าเป็นสี อยู่สุขีเนายังเย็นสุข นำกลุ่มเก่าเนื้อเสียงต่างเคียงทอง น้องกายวจีพลามีนำซอย พวงคงคาใหญ่น้อยใจที่คอยสักการะ ธรรมจตุโลกาบารมีคุ้มเรือง
สาธุ สาธุ นอบน้อมถวายนะครับ องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ดีนะครับ พยามเพิ่นลงนะครับ เพิ่นประทับนะครับ อึกทึกครึกโครมนะครับ เพิ่นว่าเชิญนี่เชิญโดยกลองยาว เพิ่นว่าเชิญองค์เวสสุวรรณนี่ขนาดนะครับ เป็นมหาบารมีน้องคิงนะครับ สุดยอดครับ ร่วมรำถวายนะครับ สมโภชนะครับ ในพิธีบวงสรวงครั้งนี้ กราบสาธุ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์รถเด้อ กอ 1542 นครราชสีมา เคลื่อนรถออกแน่ เขาเจ้าอยากเอารถเขาเจ้าออกหน้าออกบ่ได้ กอ 1542 งวดนี้แล้วว่าพี่น้อง นครราชสีมาเด้อ
วันนี้เราจะมีพิธีบวงสรวงสองแบบนะ แบบแรกนี้เราจะบวงสรวงแบบเขมรก่อนนะคะ นะ แบบสายเขมรนะ เพื่อเปิดบารมีในค่ำคืนนี้ คุณอันใดกะบ่ท่อคุณพ่อคุณแม่ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ ลูกก็จะไม่มีวันนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ขออาราธนาเอาคุณพ่อคุณแม่นะ มาจุดแสงประทีปแสงสว่างให้แก่ลูกแก่หลานทุกผู้ทุกคน เป็นเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย บูชาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อาราธนาลงราชพิธีแห่งปะรำพิธีอันเป็นมหามงคลในค่ำคืนนี้ วันนี้เราท่านทั้งหลายได้เกียรตินะ จากตาชาญ หลาโพ มาเป็นประธานในการจุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัยฝ่ายฆราวาสนะ ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของคุณตาชาญ หลาโพ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย ถวายบายศรีในค่ำคืนนี้ ขอเรียนเชิญ เอาเด้อ พ่อเอ้ย คุณพ่อคุณแม่ ตาชาญเป็นตัวแทนของทั้งพ่อและแม่นะ บูชาส่องแสงสว่างให้แก่ลูกทุกผู้ทุกคน จากที่มืดมนมากก็ขอให้สว่างไสวในจิตในใจในชีวิตของลูกทุกท่านทุกคน บ่ว่าสิเป็นลูกจักคนก็ถือว่าเป็นลูกของพ่อแม่เดียวกัน สายเลือดเดียวกันนะ ขอความสุขสำราญสมัครสมานสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ หมู่บ้านกกอกเรา ตั้งแต่มื้อนี้เด้อ คุณพ่อเอ้ย เพราะว่าอาจารย์เคยได้ยินว่าตาชาญนี่เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนนะ ซุมื้อนี้ก็ยังเป็นพ่อบ้านนะ พ่อเมืองเฮาคือเก่า หลายท่านหลายคนก็ยังให้ความเคารพนับถือนะ ตาชาญเฮาคือเก่า มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มงคลจริงๆ นะ เป็นมื้อที่พ่อมาเปิดให้ลูกให้หลานสู่ผู้สู่คนให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดี ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จลุล่วงสมดังความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ ลูกหลานสายญาณบารมีนะ ลูกเต้าสู่ผู้สู่คนก็ดี บ่ว่าสิเป็นลุงพล บ่ว่าสิเป็นป้าแตน บ่ว่าสิเป็นสาวิตรีก็ดีนะ เพราะสายเลือดเดียวกัน อาจารย์เชื่อว่าทุกคนนะ จังใดก็เป็นลูกในบ้าน บ้านในสวน ลูกพ่อแม่เดียวกัน จังใดก็มีความฮักกันคือกันนะ มื้อนี้ขอให้ลบล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่ดีออกเนาะพ่อเนาะนะ คราวนี้ผู้ที่จะขออธิษฐานสร้างร่างสังขารขององค์ปู่ปาริจิตนาคราช ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของคุณชัยพล วิภา และคุณสมพร ลาโพ จุดเทียนชัยเล่มที่ 2 ขอเรียนเชิญ อธิษฐานเอาเด้อ ขอเฮ็ดขอสร้างให้สำเร็จสำเร็จ อธิษฐานแผ่บารมีไปยังสายบุญที่ร่วมบุญมาทุกท่านทุกคน ผู้ใดที่มีชีวิตชีวานะ มืดมนก็ขอให้สว่างไสว นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ขอเปิดแห่งทรัพย์ในดินสินในน้ำ ทรัพย์ในท้องพระคลังวังบาดาลให้ลูกให้หลาน ที่ร่วมบุญมาและอนุโมทนาบุญร่วมกันทุกท่านทุกคน ให้มีโชคใหญ่ ให้มีรางวัลใหญ่ และให้ถูกรางวัลใหญ่หกตัวเหมือนอย่างอาจารย์แจ็คแก้วเพทายได้อธิษฐานให้เรา ขอพรนั้นจงสำเร็จแด่ทุกท่านทุกคน ซื้อตัวใดก็ขอให้เป็นรางวัลเบิดเด้อ แต่ว่ารางวัลที่ 1 อยู่กับอาจารย์พลแล้ว และวันนี้เราได้รับเกียรติจากศิลปินนะ ผู้เป็นพ่อแห่งเสียงนะ ที่เป็นอมตะ เป็นครูบาอาจารย์แห่งเสียงนะ เป็นนักแต่งเพลง เอิ้นว่าครูเพลงเลยก็ว่าได้ หลายท่านหลายคนก็จะได้รู้จักโยมพ่อ ดาวบ้านดอน ตอนนี้ท่านทำธุรกิจปลาร้าบ้านดอน ปลาร้าดาวบ้านดอนก็ฝากนำแน่เด้อ นะ กินแทน กิน คนอีสานเฮา หันบ่มีปลาร้าบ่แซ่บหรอกเด้ ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของคุณพ่อดาวบ้านดอน เปิดเสียงแห่งท้องพระคลังวังบาดาล ให้เสียงแห่งนาค การจุดเทียนครั้งนี้ให้ไปฮอดไปถึงแห่งวังบาดาลเด้อ ให้สว่างไสวเด้อคุณพ่อ เสียงที่ได้ร่ำออกไป ถวายออกไป ขอให้ได้ไปเปิดทางให้เหล่านาคราชทั้งเก้าตระกูลใหญ่ได้ขึ้นมาเฮ็ดมาสร้าง ณ สถานที่แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ผู้คนไหลมา ณ สถานที่แห่งนี้ เกิดเป็นพลังเสียง เกิดเป็นพลังดูด จากบารมีของพ่อบ้านพ่อเมืองเฮา พ่อครูบาอาจารย์แห่งเสียงก็คือพ่อดาวบ้านดอน วันนี้ลุงพลน้ำตาไหลได้รับเกียรติ ได้ฟ้อนร่วมกับพ่อดาวบ้านดอนนะ อาจารย์เห็นแล้วอาจารย์ก็มีความสุขแทนนะ มีความสุขแทน และวันนี้เราขอเรียนเชิญคุณงามความดีแห่งธิดานาคราช การที่เขาจะเปิดบุญเปิดบารมี อย่าเอาคนซวยไปเปิด เราต้องเอาคนรวยมาเปิด เอาคนที่เคยรวยเคยประสบความสำเร็จในชีวิตมาเปิด ครั้งนี้ธิดานาคราช เคยถูกรางวัลที่ 1 มาแล้ว 60 ล้าน ตอนนี้ก็สร้างเป็นวังพญานาค เรียกว่าบ้านพญานาคนะ บ้านเศรษฐีนาคา ขอเรียนเชิญคุณงามความดี แห่งธิดานาคา คุณกมลทิพย์ ธิดานาคา แห่งจังหวัดนครพนม ขอเรียนเชิญ จุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย เปิดทรัพย์พระแห่งท้องพระคลังวังบาดาลในครั้งนี้ เล่มที่ 4 ขอเรียนเชิญ อธิษฐานแรงๆ นะ ขอให้อาจารย์พลถูก 90 ล้าน เพราะว่ารางวัลที่ 1 อยู่นี่แล้ว นอกนั้นเอารางวัลอื่นไป <laughs> อธิษฐานโลด มื้อนี้เอาผู้ที่ถืกรางวัลมาถวายแล้ว วันนี้โยมพี่ติ๊กก็ได้เอาน้องๆ เพราะโยมพี่ติ๊กนี่ส่งเสริมหลายๆ ด้านนะคะ นะ เราเห็นรำมวยโบราณแห่งจังหวัดสกลนครที่มาเล่นเมื่อกี้สองรอบสามรอบ ก็โยมพี่ติ๊กเป็นผู้นำมา พร้อมนำคณะสายบุญจากนครพนมมาอีก วันนี้สามรถตู้ด้วยกันนะ สาธุนะ นาคองค์นี้จะสวยหรือจะงาม หรือจะมั่นคงถาวร การที่เราจะสร้างแต่ละครั้งนะ ต้องยอมรับว่าคนที่จะมาปั้นพญานาคองค์นี้ไม่เคยไปเรียนมาก่อน บ่เคยไปเรียน แต่ว่าเวลาจะสร้างทีไร จะต้องจุดธูปจุดเทียนบูชาขอเฮ็ดขอสร้าง วันนี้นาคองค์นี้จะเกิดขึ้นได้ ผู้ที่จะสร้างองค์ปู่ปาริจิต ให้เกิดเป็นร่างสังขารอันตระหง่าน ณ สถานที่แห่งนี้ ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของช่างจ่อย แห่งวังนาคิน คีตนคร สาธุ จุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย อธิษฐานขอเฮ็ดขอสร้างเด้อโยมพ่อเอ้ยนะ บารมีปู่เฮาสิไปจังใดก็ขอให้มาดลบันดาลดลจิตดลใจ พาเฮ็ดพาปั้นพาตกพาแต่งให้จบให้งาม นี่แหละหน้าตาช่างที่จะมาปั้นนะพญานาค คนนี้เป็นคนที่ปั้นถ้ำ ปั้นพญานาคด้วยนะ ที่วัดด่านพระอินทร์ และก็หลายๆ สถานที่ ที่บ้านของคุณโยมกมลทิพย์เมื่อกี้ก็ช่างคนนี้แหละนะ แต่ที่ถือไมค์อยู่นี่คือช่างมันเถอะ อันนี้ช่างจ่อยนะคะนะ และเล่มต่อไป ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของคุณโยมบังออนวิภา ได้จุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย สมานบุญสมานบารมี ขอให้พี่ให้น้องได้หุ้มฮักแพงกัน ปานข้าวเหนียวนึ่งเฮานี่ล่ะนะ เกิดความสมัครสมานสามัคคีเอาพี่เอาน้อง คนนี้เป็นพี่สาวของลุงพล คุณป้าออนวิภา ย่างเลยค่ะ ย่างเลยนะคะ และก็ขอเรียนเชิญน้องชายสุดหล่อของพ่อดาวบ้านดอน นั่นก็คือคุณงามความดีของคุณพ่อเดือนบ้านดอน ขอเรียนเชิญเล่มที่ 7 เอาผ้าเหลืองไปถิ่มไว้ใส่นอกอะ เอา อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของคุณพ่อนะคะนะ อาจารย์เหลียวเบิ่งอยู่ไกลๆ เห็นแต่หัว อาจารย์นึกว่าพระสนอกว่า แก้วซื่อๆ เด้อโยมพ่อเด้อ และผู้ที่ได้รับรางวัล จากพระอาจารย์แจ๋ว เป็นผู้ที่ทำสื่อออกมาสร้างสรรค์มากนะ คนคนนี้คัดสรรแต่สิ่งดีๆ ออกมาให้เราท่านทั้งหลายได้ชม และเป็นตัวอย่างแห่งยูทูบเบอร์หลายๆ ท่านหลายๆ คนนะ วันนี้ขอให้อธิษฐานความสำเร็จให้บังเกิดขึ้น แก่ยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในกกอก ที่มาอยู่ที่บ้านลุงพลในค่ำคืนนี้ ขอให้พี่เด่งเมเดย์เป็นตัวแทนของยูทูบเบอร์แห่งกกอกเรา ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่เราได้แสดงได้ทำออกมา ขอให้เป็นสิ่งที่ดีงามออกสู่สายตาทุกท่านทุกคน ให้ผู้คนได้กล่าวขาน คุณงามความดีหรือสิ่งดีๆ ที่ได้รับจากยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคนในค่ำคืนนี้ นั่นก็คือโยมพี่เหน่งเมเดย์ นี่เป็นตัวแทนนะคะ แล้วก็เล่มที่ 9 ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของคุณธนโพคังนะ โภคังก็คือโภคทรัพย์เนาะนะ ผู้ที่เอาโภคทรัพย์มาสู่เฮานะ อธิษฐานเด้อโยมแม่เด้อ ใส่ยามอาจารย์หลายๆ เด้อ คนนี้คือคนที่ผูกแขนลุงพลและป้าแตนเป็นคนแรก เราจะเห็นว่าแต่ก่อนนี้ลุงพลและป้าแตนไปไหนมาไหนจะมีฝ้ายผูกแขนเต็มมือนะคะ นะ เอิ้นขวัญอยู่ตลอด มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญไปเล่นโบกเล่นไพ่อยู่ทางทิศทางใดก็ให้มาเสียสามื้อนี้วันนี้นะ แม่นบ่ <laughs> ขวัญไปฮ้องไปลำอยู่ทางใดก็ให้มาเสียสามื้อนี้วันนี้นะ มาเด้อขวัญลุงพล ไปอยู่ห้วยอยู่หนองคลองบึงหม่องใดก็ให้มาซา ไปย่างแบบอยู่ไสก็ให้มาซา ไปร้องเพลงอยู่ไสก็ให้มาตุ้มมาหุ้มอยู่นี่เด้อบาดนี้นะ นำพาความเจริญมาสู่กกอก คันขวัญบ่อยู่ในเหือในคิง มันก็ส่ำคนบ่เต็ม ส่ำคนผีบ้า เพราะฉะนั้นคนนี้คือคนที่ผูกแขนลุงพลเป็นคนแรกนะ เป็นคนแรก เอิ้นดวงจิตดวงธรรมกลับคืนสู่ร่าง สู่จิตสู่ใจ เอิ้นขวัญให้พี่ให้น้องที่เสียขวัญหนีตีฟอทุกท่านทุกคน ให้กลับมาอยู่ในเนื้อในคิง เข้าสู่พิธีอันเป็นมหามงคลในค่ำคืนของมื้อนี้เนาะ แล้วขอเรียนเชิญคุณงามความดีของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านกกอก หรือแม่นบ่ อันนี้เป็นผู้ช่วยไหมเนี่ย พี่อ๋อ DIY อ๋อ เป็นยูทูบเบอร์เหรอ อาจารย์นึกว่าผู้ช่วย หรือมัคทายกวัดภูหลวงนะ ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของพี่อ๋อ DIY จุดเทียน เบิกฤกษ์เบิกชัย เอาเป็นสมานฉันท์ให้เกิดขึ้น เสื้อแดงและเสื้อเหลืองอย่าได้ทะเลาะกันต่อไป ต่อไปให้ยก 3 นิ้ว แบบนี้ I love you หรือว่าโอเค 3 นิ้วไหม โอเค 3 นิ้ว ผู้นี้สิเป็นผู้สมานฉันท์ เสร็จงานนี้แล้วบวชเลยนะพี่นะ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้านะพี่นะ สาธุ <laughs> อ๋อ บอกว่ากลับไปถามเมียก่อน <laughs> นะ และคนที่เป็นตัวแทนของยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะ คนคนนี้ก็ใกล้จะได้บวชพระแล้วเช่นกัน ทุกเช้าคนคนนี้จะเอาบุญนำหน้า พร้อมกับหมานำหน้า นั่นก็คือขอเรียนเชิญคุณงามความดีของโยมพ่อจิมมี่ เรื่องจริง ผู้นำบุญมาสู่กกอกเรา ผู้นำบุญมาสู่ยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคน จุดเทียนเบิกบุญ เปิดบุญให้แก่ลูกแก่หลานสายญาณบารมีทุกท่านทุกคนในครั้งนี้ สาธุ เรื่องจริง เรื่องจริงคือกลัวเมีย เห็นคุยในรถมาใช่ไหม จิมมี่เรื่องจริง เป็นผู้สื่อข่าวของเรื่องจริงผ่านจอแต่มาก่อน โยมพ่อผ่านประสบการณ์ในด้านสื่อมาเยอะนะ อาจารย์จะเห็น และน่าจะเป็นน้องของตาชาญในอดีตชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นข้างหลังนี้จะดูไม่ออกเลยว่าใครคือพ่อป้าแตน <laughs> นะ และผู้ที่เป็นองครักษ์อารักขาลุงพลนะ และป้าแตนเปรียบเสมือนน้องชายสุดที่รักก็ว่าได้ อีกหนึ่งเล่ม ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของจ่าเอ็ม มุนาย มูนายเนาะ ขอเรียนเชิญ อันนี้บริการ การ์ดอย่าตกนะ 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 แมสไปไหน แมสน่ะ <laughs> เซล และยังเหลือน้องชายน้องใหม่ ผู้ที่ร่วมเป็นศิลปินกับลุงพล เขาเรียกว่าร้องเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอฟีเจอริ่งกับลุงพล ต่อไปถ้าเพลงต่อไปอาจจะเป็นหลายๆ สิ่งที่อ้ายขอนะ ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของคุณหนุ่มทัศนชัย อ่อนงาม จุดเทียนเล่มที่ 13 ในค่ำคืนนี้ เปิดบายศรีเปิดบารมีในค่ำคืนนี้ สาธุ หมอลำ หนุ่มหมอลำ จักก่อนเด้ ว่าซั่นผู้ลางคนว่า บ่ทันได้เมื่อยบ่ฟ้อน อันหมู่เจ้าสิบ่บวงสรวงเลยบ่สิ มันจะฟ้อนกับฟ้อนเนี่ยบ่ ฮะ บ่ได้ตนพระบ่นั่งตาเหลียกม่านๆ เนี่ย ลูกขอขมาเด้อค่ะหน่อย เรียกอีหลีนั่นล่ะ เอา คราวนี้เราจะเข้าสู่พิธีอันเป็นมหามงคล นั่นก็คือเราจะได้เข้าสู่พิธีแบบบวงสรวงแบบเขมรซะก่อนนะ อาสนะเตรียมเลยนะ เตรียมเลย ฮะ เราจะบวงสรวงแล้ว ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นคู่ธรรมนะ อันนี้บวงสรวงแบบเขมร แล้วหลังจากนั้นจะเป็นครูธรรมนะ องค์นี้เพิ่นจะบวงสรวงเพื่อเปิดทั้งหมด เปิดสิ่งบ่ดี ผู้ใดอธิษฐาน ณ ขณะที่บวงสรวง บางคนมีผีเข้าเจ้าทรง บางคนมีเงาดำ มีเจ้ากรรมนายเวร เฮ็ดให้เป็น เฮ็ดให้ป่วย เฮ็ดให้บ่อยู่ดีมีแฮงนะ ดวงชะตาไม่ดี เขาเรียกว่านะ ดวงกำลังมีเคราะห์ให้อธิษฐานนะคะ แต่เพิ่นจะเปิดบุญเปิดบารมี ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีในค่ำคืนนี้ แบบเขมรซะก่อนนะ หลังจากนั้นเราถึงจะเชิญญาณบารมีขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะ และก็เหล่าสายญาณบารมี วันนี้มีพญานาคหรือญาณทิพย์ญาณธรรมมาร่วมพิธีอันเป็นมงคลในค่ำคืนนี้เยอะมากๆ หลายหลาย อาจารย์ย่างไปไสกัน หอมหวยหวยอยู่ มันเป็นกลิ่นของเทวดาที่มาร่วมบุญกับเราในค่ำคืนนี้ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่เรากำลังเตรียมนะ สถานที่ อันนี้เพิ่นเปิดแบบเขมร เอาไมค์ เอาไมค์ไป เปิดเดี่ยวก่อน น้อมจิตน้อมใจนะคะ อธิษฐานเด้อ ผู้ใดมีแนวบ่ดีอยู่ในตัว ผัวบ่ดีก็ให้ออกไป เอา